สวัสดีค่ะ Siri Blumberg นะคะ จาก Gainesville ฟลอริดาค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปให้อาหารน้องแมวค่ะ ขับผ่านห้องสมุดนะคะ ตึกเหลืองๆข้างๆนี่เองนะคะ ชื่อว่า Downtown Library ค่ะ เป็นห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุด ใน Gainesville นี้เองนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นนะคะว่าต้นไม้ค่อนข้างร่มรื่นค่ะ คนตอนเช้าๆก็จะออกมาเดินเล่น แล้วก็มาเดินน้องหมา แล้วก็ออกมาวิ่งจ็อกกิ้ง แล้วก็ อาคารที่เห็นข้างๆนะคะ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น Bed and Breakfast เป็นโรงแรมเล็กๆ บางทีเขาก็มีกิจกรรมแบบว่างานแต่งงานงานเลี้ยงเนี่ยค่ะ บริเวณนี้ก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะใน downtown นี่เอง ถัดออกมานะคะก็จะเป็น บริเวณ ไม่ค่อยมีตึกอาคารมากนะคะ เป็นบ้านเก่าๆ บางทีก็ทำเป็นสำนักงานกฎหมายเนี่ยก็มีนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลย ค่อนข้างที่จะแบบร่มรื่น นะคะ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ มันก็คือWaffle House อันนี้พี่ชอบมากเลย กาแฟเนี้ยตอนเช้าๆ อาหารเช้า แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงค่ะ เป็นปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่นะคะ ชื่อว่าปั๊มน้ำมันวาวานะคะ ถ้าใคร นะคะผ่านมาแถวนี้ก็ เติมน้ำมันแถวนี้ก็ค่อนข้างราคาถูก แล้วก็ถ้าใครคิดถึงแมคโดนัลด์ก็มีด้วยนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ถนนที่นี่ค่ะขับค่อนข้างง่ายค่ะ คนก็ค่อนข้างที่จะใจเย็น <laughs> ค่อนข้างมีน้ำใจให้กันนะคะ แบบเท่าที่พี่ขับมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหานะคะ ก็มีน้ำใจให้กันเนาะคนขับรถ ยังไงก็คิดถึงประเทศไทยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะยังไงก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะ ก็คิดถึงประเทศไทยนะคะ สวัสดีแม่ สวัสดีน้าๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ